ครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับ I C Solar นะครับ งานติดตั้งชุด On Grid สาม กิโลวัตต์ Huawei นะครับ ตัวนี้ อันนี้ อ่า พอดีเพิ่งกลับมา <laughs> วันนี้บ้านช่างครับ บ้านช่างพี่กิติชัยนะครับ เป็นช่างอยู่ นี่ดูของเล่นเพียบเลยนะครับ ก็มาติดพัดลมเพิ่มช่วยระบายความร้อนให้ตัวอินเวอร์เตอร์ด้วย เพราะว่าที่บ้านนี้ค่อนข้างจะอุณหภูมิสูงอยู่นะครับ เพราะว่าอยู่ติดหลังคาเลยนะครับ งานนี้เราติดตั้งกันเดี๋ยวเอามาดูแผงกันครับ นี่แผงนะครับ เป็นแผง Jinko Poly สามร้อยสามสิบวัตต์ ห้าแผงแล้วก็อีกห้าแผงเนี่ยเป็นแผง เอะจำยี่ห้อไม่ได้ <laughs> เป็นแผงเก่าของแผงพี่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ นี่เราติดกัน ก็เป็นเดินสายเข้าท่อเรียบร้อยนะครับ อ่าเข้าตรงนี้ เป็นชุด control นะครับ ชุด control ก็จะมีเบรกเกอร์ตัวหนึ่งเพราะว่าแผงเราอนุกรมสิบแผงนะครับ แล้วก็ฟิวส์แล้วก็ surge นะครับ ตามมาตรฐานของ พี อี เอ นะ Single Line Diagram ของ พี อี เอ ต้องมีฟิวส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Wi-Fi built-in นะครับ แล้วก็มีตัว Smart Meter อยู่กับตัวนู้น เรามีตั้ง main บ้านด้วยนะครับ ลากสายไปนะครับ อันนี้ตั้ง main บ้านใหม่ให้ถูกต้องตามหลักการนะครับ อันนี้ก็จะมี อ่า มี Smart Meter นะครับ ตัวนี้เป็น main นี้ อาร์ ซี บี โอ Surge นะครับ ต่อสายดินใหม่นะครับ กาวหลอด สองจุดสี่ เมตรนะครับ นี้ผลิตไฟได้วันหนึ่งก็ต่ำๆก็น่าจะถึง สิบ กิโลวัตต์แล้วครับ เข้าใจบ้านหลังนี้สบายเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับผมพร้อมขายไฟครับงานนี้ นี่เดินกาวในระบบแล้วก็กาวแผงเข้ามานี่เลย ตรงตัวนี้ครับ ล้อมด้วยวันไทม์เหมือนเดิมครับผม อ่า ติดตั้งเสร็จแล้วก็สบายใจได้ครับ เรายื่นคำร้องให้นะครับ นี้มีปัญหาอะไรโทรติดต่อได้ตลอดครับ นี่มาถึงก็มาสายก็ทำงานรีบเก็บลงเลยตามคนอื่นเลย <laughs> ทีมนี้กำลังเอา
เอาลงหน้าบ้านเลย
ขาตั้งติดจู แดดออกซะแล้ว สองจุดสี่ เมตร ต่อกันเข้าไป
ไม่อะไรเนี่ย เจาะครบแล้ว
เตรียมเตรียมไอ้นั่นมายัง เตรียมที่จุดมายัง เดี๋ยวนี้จะลุกมืออีกเปล่า
เช็คดิแม่งจุดไม่เป็นไม่กล้าเช็คเลย
อีกแล้วเหรอ
จุดให้ดูนี่ หินเจียหินเจียปาดเหล็กแป๊ด
นี้มีงานรื้อแผงเก่าด้วย ยกออกไปแล้ว อืม
อันนี้นะ
อืม นี้กำลัง เล็งเสา เดินท่อเข้าอินเวอร์เตอร์ สวยๆ อันนี้ระบบเก่าสุดยอด off grid ใครสนใจติดต่อมาทางนี้ได้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำให้ มี เอ ที เอส ด้วย รีเลย์ มีซิงค์เริ่มเลยรีเลย์ นี่มีพัดลมด้วย ระบายความร้อนอินเวอร์เตอร์หน่อย จานไม่ได้ใช้บังเราถอดให้ครับ สายทำลาย